ตรวจสอบที่มาภาพอนาจารกลางสภา จับขบวนการบังคับเด็กขายดอกไม้ในสถานบันเทิง EU หยุดคว่ำบาตรพม่า1 ปี ขณะที่ซูจีไม่เข้าประชุมสภา
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติวันนี้จันทร์ที่ 23 เมษายนนะครับ คืนนี้เราเริ่มด้วยความคืบหน้าการติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีภาพวิวไม่เหมาะสม ไปโผล่กลางห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับล่าสุดก็มีการตรวจสอบทางเทคนิค ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและได้ข้อสรุปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นายคัมภีร์ ดิษฐาภรณ์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำเจ้าหน้าที่จากบริษัทกสท.และเจ้าหน้าที่จากฝ่ายคอมพิวเตอร์ของสภามาร่วมตรวจสอบทางเทคนิคกับกรณีปัญหาภาพวาบวิวที่เกิดขึ้นโดยนำโทรศัพท์ 8 เครื่องมาใช้ทดสอบการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi กับจอมอนิเตอร์ที่ปรากฏภาพที่ไม่เหมาะสมทั้งภายในและนอกห้องประชุมซึ่งพบว่าโทรศัพท์และแท็บเล็ตที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที่มีแอปพลิเคชัน All Share สามารถจับสัญญาณและเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ได้ทันทีส่วนมือถือ iPhone และ iPad แม้ว่าจะจับสัญญาณได้แต่ว่าไม่สามารถส่งภาพไปปรากฏที่หน้าจอได้ทันทีเพราะมีการถามรหัสเชื่อมต่อซึ่งเป็นความลับ เบื้องต้นรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าได้รับผลตรวจสอบแล้วพบว่ามีรหัสที่เชื่อมต่อมาที่จอในระหว่างวันเกิดเหตุต้องสงสัย 86 เครื่อง โดยจะให้บริษัทกสท.โทรคมนาคมตรวจสอบคาดว่าจะทราบผลภายใน 2 วันนี้ส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์และเจ้าหน้าที่ในห้องควบคุมไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะที่เรื่องนี้แม้ว่าจะทำให้นายณัฐบรรทัดฐานสสประชาธิปัตย์พ้นความผิดเรื่องภาพที่ปรากฏบนจอกลางที่ประชุมสภาเพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้เป็น iPhone แต่การดูภาพไม่เหมาะสมในห้องประชุมสภายังคงเป็นประเด็นที่ถูกกดดันจากสังคมนะครับล่าสุดนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้ยื่นเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาตรวจสอบด้านจริยธรรมและความผิดวินัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 279 วรรค 3 กับนายณัฐเพราะถือว่านำความเสื่อมเสียมาสู่รัฐสภาทางด้านนายณัฐบรรทัดฐานยืนยันจะไม่ลาออกจากตำแหน่งเพราะได้แสดงความเป็นลูกผู้ชายชี้แจงข้อเท็จจริงไปหมดแล้วแต่ทั้งนี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบครับ ข่าว3มิติได้ลองตรวจสอบขั้นตอนในการใช้แท็บเล็ตและโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ที่ระบบสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เราได้รับคำแนะนำนะครับว่าจอมอนิเตอร์ลักษณะนี้ถ้าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ต้องมีระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ Built-in หรือไม่ก็ต้องมีการเสียบ USB Wi-Fi หลังจากนั้นที่จอมอนิเตอร์จะต้องเลือกให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ก่อน ส่วนการจะส่งภาพขึ้นมาที่จอมอนิเตอร์ได้นั้นที่จอก็จะต้องเลือกเปิดแอปพลิเคชัน All Share ขณะที่บนอุปกรณ์มือถือและแท็บเล็ตระบบ Android ก็จะต้องเปิดแอปพลิเคชัน All Share เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเมื่อเปิดแล้วจะมีขั้นตอนต่อไปอีกก็คือจะต้องกดเลือกเพื่อเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์เครื่องนั้นๆก่อนที่ภาพจะสามารถไปปรากฏบนหน้าจอคล้ายๆกับเวลาที่เราจะส่งภาพไปยังโทรศัพท์เครื่องเป้าหมายด้วยบลูทูธนั่นเองครับ เราได้รับข้อมูลครับว่าถ้าเปิดดูภาพตามปกติในมือถือหรือแท็บเล็ตแบบ Android ภาพจะยังไม่สามารถขึ้นไปปรากฏบนจอมอนิเตอร์ได้ทันทีนะครับเพราะว่าต้องผ่านขั้นตอนที่กล่าวมาก่อนแล้ว แต่อย่างว่าอย่างไรก็ตามนะครับการเชื่อมต่อแบบ All Share นี้ก็สามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านครับ ขณะนี้เมื่อสอบถามว่า iPhone สามารถส่งได้เช่นกันหรือไม่ก็ได้รับคำตอบนะครับว่าโทรทัศน์แบบที่ iPhone และ iPad สามารถส่งภาพตรงขึ้นจอมอนิเตอร์ได้เลยนั้นตอนนี้ยังไม่พบว่ามีนำเข้ามาขายครับ มาอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงต้องการ ความชัดเจนนะครับวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เตรียมสนธิกำลังร่วมกับทหารเปิดยุทธการปราบปรามการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ที่จังหวัดแพร่และน่านที่ถูกทำลายและบุกรุกอย่างหนักหลังจากบทความและภาพถ่ายของนักเดินทางท่านหนึ่ง ที่ถ่ายไว้ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตจนนำมาซึ่งการแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลายในหลายระบบนะครับ นี่ครับนี่เป็นภาพประกอบบทความน่านรำลึกของนนท์ผานิชวงศ์ที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ siamensis.org ของกลุ่มอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อมที่ถูกนำมาเผยแพร่ต่อที่โต๊ะว่ากอเว็บไซต์พันทิปเมื่อ 19 เมษายนที่ผ่านมาจนกลายเป็นกระทู้แนะนำและมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นแล้วหลายร้อยความเห็นนะครับ ภาพภูเขาหลังจากถูกเผาชุดนี้นั้นผู้เขียนระบุว่าถ่ายระหว่างเดินทางผ่านอำเภอแม่จริมอำเภอสันติสุขและอำเภอบ่อเกลือในจังหวัดน่านครับ ทีมข่าวช่อง 3 ได้สอบถามไปที่นายสุวิทย์รัตนมณีอธิบดีกรมป่าไม้ ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่าเห็นภาพนี้แล้วแต่ว่ายังไม่ทราบพิกัดที่ชัดเจน และก็ยอมรับนะครับว่าพื้นที่ป่านั้นถูกบุกรุกทำลายอย่างหนักในรอบหลายปีที่ผ่านมาจนพื้นที่ป่าอยู่ในภาวะวิกฤตและวันพรุ่งนี้กรมป่าไม้จะเปิดยุทธการปราบปรามการบุกรุกป่าและฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่จังหวัดแพร่และน่านโดยส่วนที่กำลังร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 กรมน.และเจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า 300 นายออกปฏิบัติการโดยเริ่มจากจังหวัดแพร่ต่อเนื่องถึงจังหวัดน่านครับ เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับทีมข่าวสกายรีพอร์ตได้บินสำรวจพื้นที่ป่าที่จังหวัดน่านก็พบว่าพื้นที่ป่าถูกบุกรุกทำลายอย่างหนักครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับแม้กระทั่งบริเวณต้นน้ำชั้น 1A ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งถูกกำหนดเป็นป่าต้นน้ำที่เคยสมบูรณ์ก็พบว่าถูกบุกรุกจนกลายเป็นภูเขาหัวโล้นตลอดแนวยาวบางพื้นที่ถูกตัดเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างภูเขาจนสามารถนำรถขึ้นไปเก็บพืชผลการเกษตรได้นอกจากนี้ก็ยังพบภูเขาหัวโล้นที่ถูกบุกรุกอีกจำนวนมากและอยู่สภาพใกล้เคียงกันเป็นแนวยาวกว่า 10 กิโลเมตรนะครับ จังหวัดน่านเคยมีสถิติติดอันดับจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุด1 ใน 10 จังหวัดของประเทศครับแต่ว่าปัจจุบันนี้พื้นที่ป่าและป่าต้นน้ำถูกทำลายอย่างหนักจนอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วครับ พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเรายังติดตามเรื่องซูโดอีเฟดรีนนะครับ DSI ตรวจสอบโรงพยาบาลเพิ่มเติมที่ลำพูนครับ